เป็นไรลูก
ก็รักทั้งใจ
อาการมันเป็นยังไง อันนี้มานอนกับตรงนี้มานอนกับพ่อตรงนี้มา มาดูเสาด้วย
อืม คนนอนหลับนี่แม่งก็สบายใจจริงๆหลับไม่รู้หนาวรู้ร้อน
มานอน
ใครพี่
เนี่ยนะโกนข้อข้ออยู่ข้างๆพี่เนี่ย
ไอ้นี่มันวิ่งมาเจอเราสะดุ้งถอยหลังไม่ทันโดนยิงตาย
<laughs> มันสะดุ้งเลยเหรอดูไปแล้ว
เออสะดุ้งวิ่งขึ้นเขาคืนอ่ะ
<laughs> เออ
มี airdrop ด้วยนะ
เออ
Marked a location.
airdrop อยู่ฝั่งนั้น airdrop อยู่ฝั่งนั้น
ครับผม ยิงอะไรไม่บอกกันสักนิดเลย อะตอมเนอะ
ชู ชูยิงหยังชูให้กูยิงน้ำแหน่กูคือบ่ได้ยิงเลย
อืม
วิ่งไปใส่ วิ่ง
ไปไหมได้คูณหกยังน้อง
เอาไหมคุณหกผมมี
ได้แล้วครับพี่
ใครมีคุณใครเอาคูณหกวะ
ไม่เอา
ขึ้นไปเก็บ
ใครตาย
ครับ
ตัวไหน
โซนวะเนี่ย
มีแล้วจ้า มีแล้ว
ผมมีอ่ะพี่ ผมมีเอาบ้าง
เออ ไม่พี่ออนมีแต่พี่ออนไม่ได้ใช้
Marked a location.
กล่อง airdrop
ไปเอาไอ้นี่ปืนคาบ่เอ
ไปดู
AW
ไปดูไปดูไปดู ไปดูว่ามีอะไรมั่ง
ยังไม่ได้ปล่อยพลังในรอบนี้เอ๊
พี่กดผิดอ่ะมันไม่มีพลังไอ้บลอยเล่นหรอก
เออ
ไม่
ตามไม่ได้ไปอีเวนต์ไอ้ตามไม่ได้ไปอีเวนต์
พี่ก็คิดว่าไอ้ด่านนี้มันจะมีไอ้มังกร เออ
อ้าวพี่กดเหรอ
เออ
เออ
ว่า <laughs> หลอกหลังแม่งเลย เจอแต่บอทเลย
เออ
เออ
แต่เมื่อกี้สะดุ้งวิ่งกลับคืน
คน คนไปเล่นอีเวนต์หมด
มันก็มีลงมาเหมือนเราเหมือนกันแหละพี่เอ้ย
อืม
บางคนก็ไม่ชอบอีเวนต์ไง
มีปืน
บางคน
มีปืน MG
บางคนก็ไม่ชอบ มอกุลไง โอ้มอกุล
ก็ชอบนารูโตะใช่ไหม
มอกุลนี่มันรุ่นผมเลยนะ
โมคุณ
มันรุ่นผมเลยแต่ก่อนติดมากเลยพี่ออนเอ้ยดูตัวนั้นมันเล่นเฉพาะวันอาทิตย์หรือวันเสาร์นี่แหละ
ดราก้อนบอลนะ
Awesome.
พี่เชื่อไหม มันเล่นแค่ประมาณกี่นาทีอะน่า จะ5 นาทีมั้ง
Watch out!
โอ้โห
เจอตัวข้างหน้าหนึ่งตัว
แล้วผมก็รอรอรอจนแบบ
ใครมา
ตอนไหนมันจะถึงวันอาทิตย์อีกวะ
ไหนมา ไอ้เหี้ยมาพร้อมยิงน้องกูไอ้ขวดหัวขวดเอ้ย
เจอไหม
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่บ้าน
กูยังไม่เห็นสักตัวเลยเหอะ
ไม่เห็นต่อไฟ
เฮ้ย เห็นแต่ไฟปืน
เข้าบ้านไปแล้ว
Watch out!
เอ้าไอ้ไม้ใครยิงมึง มันเห็นไอ้ไม้คนเดียวน่ะ
มีบนเขามีบนเขาด้วย
ไป
บนเขาด้วยไอ้ชิบหาย
เอามัน อือหือ
มีบนเขาด้วยนะ
เฮ้ยเจอแล้ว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  น็อกไปดีน็อกไปดี
สายมีพี่อ้อนสายมีสายมี สายมี
มีบ้านล่างมีบ้านล่างตัว
เคาะมันดิเคาะมันให้ตายดิไอตัวนั้นอะ
ขอนอกแล้วตัวซ้าย ตัวซ้ายนี่นอก
ตาย
Attack the mark.
เดี๋ยวผมจะไปเอาตัวซ้ายนอกก่อน
Watch out!
ไปเลยไปเลย
มีบ้านนี้ด้วย นะ
Watch out! Help!
มาโอเคไอ้ไหม พี่ไม่มีสโมก
ไป คำไอ้ไม้แล้ว
กำลังเข้ากำลังเข้าเที่ยงกำลังเข้า
แม่งเอ้ย
ซ้ายนอกสอง มาดูตีเดียวกันไหม เออมันคานมาให้ยิงชุบได้ยังไงไม่รู้
Thank you.
Thank you thank you
ตรงไหนอะ
บ้านขวา มันไปบ้านขวาแล้ว
ขวาไหนวะมองไม่เห็น
ขวาเหลือง
Watch out! Help!
อืออยู่นี่นอนอยู่
เฮ้ยเฮีย
สวยดิไอ้ซ่า
ช่วยรีบชุบหน่อยรีบชุบหน่อย
ไม่ใช่เอากูเป็นตัวล่อกันนี่หว่า มึงจะแบกกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
เดี๋ยวโดนยิง
อ๋อ กูว่าคิดเหมือนไอ้ตะแบกพี่ไงฆ่าพี่
มัน ยังชุบกันได้ แม่งมันคานมาให้เพื่อนมันคานแล้วเพื่อนมันชุบเสา
ตายแล้วมันตายแล้ว
มันชุบเสาทันไหมเนี่ย
แบกเลยอะ
Thank you.
ไม่เมื่อกี้มันขึ้นว่าหมดตีไม่ใช่เหรอ
ที่ผมยิงนะ
หมดตี้ของผมอะ ไม่ของพี่คนละตี้มั้ง
เอาเหรอ
กะซ้ำเลยนี่หัว เอียงหัวรอเลย
ไอ้เด้
อะไร
มันเอียงหัวใส่เราเลยอะครับ
ชอบเรียกเวลาเล่นเกมนั่นเองนะ
ตัวเนี้ยผมยิงเจ็บแล้ว
อืม เหลือกี่ตัววะเนี่ย
ทางซ้ายทางซ้าย
เหลือหกตัวเหรอ
ทางซ้ายพี่ตา
ห้าตัว
ไหนพี่ตาทางไหนที่มันชุบกันนะ
มันยังไม่หมดตี้เลยพี่ยิงแค่สองตัวเอง
ไหนล่ะมันอยู่ใส่เรา
ตรงไหน
อะไร เออเช็ดล้างเลย เองอะเอาไปจอดไว้ตรงนั้นอะ เช็ดเลย
มาแล้วมาแล้วนอกวง น็อกน็อกน็อกเฮ้ยรถระเบิด
เอา
น็อกอยู่
ผู้ใด
หมายกัน
ผู้ใดยิ่งคอย
มันก็
มันไม่ได้เข้าวงหรอกเข้าวงได้ไหม
พอวงได้มันก็ตาย
เออเอาคน
ไอ้บัวยิงเป่าฟรีนี่หว่า
เหลือสองตัวอยู่ไหนวะ
เอาเอาไป
ไอ้มันอยู่ไหน
ไม่ใช่สองแล้วสาม
อ้าว
อ่าฮะ ผมยิง
มันมาทางนี้มันต้องอยู่
ในบ้านในบ้านในบ้าน
Watch out!
โอเค เอ้ยหมดตีน
มา
เลือดเหลือในอีกสองตัวเนี่ย
เหลืออีก สองตัว
ในบ้านไหนนู่นนะเบอร์3มันวิ่งไปแล้วนอกวงนอกวง
เออยิงตัวเดียว
ต่อเกม
โอ้โห
มาหมดแล้ว
ได้ยิงตัวเดียวว่ะ
Awesome.
อ๋อ
อะไรวะ
Victory belongs to us.
โอ้โหผมฆ่าไปตั้งห้าตัว ผมไม่ได้ MVP อ่ะพี่
ผมฆ่าไปเก้า
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยเจอนี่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 ยิงมัน
อยู่ไกลโอเคอยู่ไกลนู่นอยู่ตรงนู้น มันอยู่นู่นเลย
Marked a location.
ขึ้นเขามาโอเคเห็น กำลังวิ่งเข้าวงเลยสองคนปุ๊บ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 
อืม ปีคนเดียวเลยไม่บอกเราเลย